กรุงเทพมหานครเสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า
สวัสดีค่ะ กรุงเทพมหานครค่ะ มีสถานีดับเพลิงหลัก สามสิบห้า สถานี และสถานีย่อยอีก สิบสอง สถานีค่ะ ที่จะคอยดูแลป้องกันภัยให้กับประชาชนที่อยู่อาศัยและเดินทางเข้าออกราว สิบ ล้านคน ซึ่งทุกสถานีค่ะ มีแนวทางการปฏิบัติด้านความปลอดภัยอย่างไร วันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ
สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครหรือสปภ.มีหน้าที่โดยตรงในการป้องกันและบรรเทาและการระงับเหตุจากทุกสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพโดยทุกครั้งที่มีภัยเกิดขึ้นศูนย์วิทยุพระรามจะรับแจ้งเหตุแล้วแจ้งไปยังสถานีดับเพลิงที่รับผิดชอบพื้นที่เกิดเหตุนั้นๆโดยแบ่งเป็นสองภารกิจคือภารกิจภัยปกติที่สามารถระงับเหตุได้เช่นไฟไหม้รถ หรือภายในชีวิตประจำวันกับภารกิจจากภัยที่มีความรุนแรงที่ต้องมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอความร่วมมือและการสนับสนุนเช่นไฟไหม้รุนแรงหรือการระเบิดของแก๊สหรือสารเคมีอันตรายเป็นต้น สามสิบห้า สถานีดับเพลิงหลักกับอีก สิบสอง สถานีดับเพลิงย่อยต่างมีการเตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเจ้าหน้าที่ราว หนึ่งพันแปดร้อย นายที่ต้องคอยดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนกว่า สิบ ล้านคนในกรณีเกิดเหตุรุนแรงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะต้องถึงจุดเกิดเหตุภายใน แปด นาทีหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุนับเป็นภารกิจที่ท้าทายความสามารถและสร้างความตื่นตัวให้กับนักดับเพลิงทุกนายค่ะ
การตั้งสถานีดับเพลิงเนี่ยเราจะต้องตั้งเพื่อให้อยู่ในรัศมีที่ รถของเราจะเข้าถึงที่เกิดเหตุได้นะครับแต่ขณะนี้เรายังไม่ครอบคลุมทั่วดังนั้นเราจึงได้ประสานไปยังสำนักงานเขตต่างๆนะครับว่ามีพื้นที่ที่จะให้เราไปตั้งสถานีดับเพลิงขณะเดียวกันในพื้นที่ว่างเปล่าต่างๆเช่นใต้ทางด่วนเราก็จะไปตั้งเป็นลักษณะเป็นสถานีย่อยซึ่งจะอาจจะมีรถไปประจำอยู่ สองถึงสาม คันและเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณสักสิบกว่าคนเพื่อให้สามารถบริการประชาชนได้ทั่วทั้งกรุงเทพครับ
นอกจากการรับมืออย่างทันต่อเหตุการณ์ของนักดับเพลิงแล้ว การร่วมซ้อมแผนกับประชาชน ชุมชน ที่ทางสปภ.จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้น สามารถอำนวยความสะดวกและสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ระงับเหตุได้อย่างรวดเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะวิสัยทัศน์ของสปภ.นะคะจึงเป็นการก้าวเข้าสู่การเป็นองค์กรชั้นนำค่ะด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อเสริมสร้างนะคะความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนของรัฐในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครพบกับชีวิตของนักผจญเพลิงค่ะที่ต้องพร้อมทุกลมหายใจในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร